สวัสดีครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนครับจะพาคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชมสภาพแวดล้อม แปลงที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับตอนนี้ธาราวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข33ครับก่อนถึงสี่แยกอำเภอประจันตคาม เราจะเลี้ยวซ้ายซึ่งธาราวิ่งมาจากอำเภอกบินทร์บุรีครับถ้าคุณลูกค้ามาจากกรุงเทพมหานครครับจะต้องเลี้ยวขวาตรงสี่แยกไฟแดงอำเภอประจันตคามครับพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายครับตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีธาราจะพาทุกท่านครับชมสภาพสองฝั่งข้างทาง center point ในการจับจ่ายใช้สอยศูนย์รวมราชการ ที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจโรงพยาบาลครับธนาคารแบงก์ ATM ตลาดสดประจันตคามอำเภอประจันตคามครับจะมีสถานีรถไฟ1จุดครับ รถไฟจากกรุงเทพมหานครไป อำเภออรัญญประเทศไปด่านปอยเปตเที่ยวตลาดโรงเกลือครับจะมี1สถานีที่ของเราจะห่างจากจุด center ตรงนี้ครับ ออกไปประมาณ1กิโลเมตร จะอยู่ชายเมืองครับติดถนนหลักติดถนนทางหลวงหลักครับทางหลวงหมายเลข3078อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอประจันตคาม ของเราจะอยู่ชายเมืองครับห่างจากจุดนี้ออกไปประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งตรงนี้นั้นครับก็จะเป็น center point ในการจับจ่ายใช้สอยของ พี่น้องในหลายๆตำบลในอำเภอประจันตคามครับ มาที่ตรงนี้จบครบที่เดียวเลยครับตลาดสดแบงค์ที่ว่าการอำเภอสถานีตำรวจโรงพยาบาล แหล่งอำนวยความสะดวกครับอุปโภคบริโภคคมนาคมธาราพาคุณผู้ชมทุกท่านครับชมสภาพแวดล้อมก่อนที่จะไปชมแปลงที่ดินที่ต้องการที่จะขายได้ชมได้ดูครับสภาพพื้นที่แวดล้อมพื้นที่ใกล้เคียงนะที่ธาราต้องการให้กับคุณผู้ชมได้รับชมครับว่าพื้นที่ที่เราจะขายนั้นอยู่ใกล้อะไรบ้างครับการคมนาคมแหล่งอำนวยความสะดวกจะอยู่ใกล้พื้นที่ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาชมพื้นที่ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาลงทุนครับฝั่งซ้ายมือครับสถานีรถไฟประจันตคาม นะโซนนี้ก็จะเป็น ตลาดสดประจันตคามครับ ถ้าคุณลูกค้าจะไปกรุงเทพโดยการนั่งรถไฟครับมาที่นี่เลย เราจะเลี้ยวซ้ายบริเวณสี่แยกไปรษณีย์ประจันตคามครับ ขวามือจะเป็นศูนย์ราชการประจำอำเภอครับที่ว่าการอำเภอประจันตคามที่ของเราครับจะห่างจากที่ว่าการอำเภอประจันตคามประมาณ800เมตรครับ ข้ามทางรถไฟไปนะครับ ถนนทางหลวง3078ครับเส้นนี้ นะสามารถเดินทางไปอำเภอศรีมหาโพธิ์ออกอำเภอศรีมโหสถเข้าตัวเมืองปราจีนออกอำเภอพนมสารคามได้เลยครับ ที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับถ้าวิ่งออกมาจากที่ว่าการอำเภอประจันตคาม ถ้ามาจากอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ที่ดินต้องการขายครับเนื้อที่8ไร่3งาน39ตารางวาโฉนดคุดแดงนส4จครับที่แปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับขายยกแปลงอยู่ที่16ล้านหน้ากว้างติดถนนประมาณ61เมตรครับลึกยาวลงไป ฝั่งซ้ายทั้งแถบครับ270 เมตร ฝั่งขวาครับติดช็อปของ FBT ครับลึกลงไปประมาณ310 เมตร ท้ายแปลงครับ50 เมตรครับถ้าวิ่งไปทางรถตู้วิ่งผ่านครับจากตรงนี้ไปอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับระยะทางประมาณ12 กิโลเมตร ทางหลวงแผ่นดินครับทางหลวงหมายเลข3078รถสัญจรไปมาเยอะทีเดียวนะครับเส้นทางลัดระหว่างอำเภอสู่อำเภอด้านข้างจะติดกับช็อป FBT หน้ากว้างติดถนนทางหลวงแผ่นดินครับ3078ประมาณ61 เมตร สภาพพื้นที่ปัจจุบันครับเป็นที่ว่างโล่งครับไม่มีการให้เช่านะด้านหน้ายังไม่มีการเคลียร์ริ่งครับ นะฮะแนวเขตครับตั้งแต่แนวกำแพง ของช็อปนะฮะ FBT ด้านข้างครับที่ติดกับช็อป FBT ครับลึกลงไปประมาณ310 เมตร ติดแนวกำแพง ลึกลงไปเลยนะครับ310 เมตร ด้านหน้าติดทางหลวงแผ่นดินครับ3078 61 เมตรแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับลึกลงไป270 เมตรท้ายแปลงครับ50 เมตรสภาพแปลงปัจจุบันครับที่จะต่ำกว่าถนนประมาณ1เมตร50เฉลี่ยครับที่จะต่ำกว่าถนนประมาณ1.50 เมตรครับหากคุณลูกค้าต้องการถมปรับพื้นที่ครับ ราคาเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 180,000 บาทต่อไร่ต่อเมตรราคาเฉลี่ยนะครับราคากลางบวกลบครับขึ้นอยู่กับความใกล้ไกลของบ่อของผู้รับเหมา หน้าแปลงครับระบบสาธารณูปโภคพร้อมครับไฟฟ้าแรงสูงแรงต่ำอินเทอร์เน็ตน้ำประปาส่วนภูมิภาคครับที่แปลงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่ปล่อยร้างไว้นานครับทำให้ต้นไม้วัชพืชขึ้นเต็มต้นกฐินนรงค์ต้นกฐินพวกนี้ครับ เราต้องมาทำการเคลียร์ริ่งแล้วก็ปรับถมพื้นที่ถึงสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้สำหรับคุณลูกค้าครับที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อการลงทุนครับสร้างปั๊มน้ำมันพื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวครับติดถนนทางหลวงแผ่นดิน ในการเดินทางไปอำเภอสู่อำเภอพื้นที่ตรงนี้ครับจะมีรถรับส่งของพนักงานในโซนนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีวิ่งผ่านหลายโรงงานครับ โรงงานใหญ่ๆโรงงาน WD Honda Toshiba พวกนี้ครับโคอิโตะ Canon รถบัสรถตู้ครับวิ่งส่งพนักงานในโซนนี้ก็เยอะทีเดียวครับสร้างปั๊มน้ำมันขนาดกลางครับพื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวครับ ถนนเส้นนี้ครับปั๊มน้ำมันขนาดกลางยังไม่มีนะครับปั๊ม PT ปั๊มบางจากพวกนี้ครับ ซึ่งแปลงนี้จะอยู่ชายเมืองแปลงนี้เหมาะเลยนะครับสำหรับการลงทุนสร้างปั๊มน้ำมันสร้างมินิมาร์ทมินิช็อป ห้องพักห้องเช่า หรือว่าทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้ครับสร้างโกดังพักสินค้าสำหรับบริษัทขนส่งครับแปลงนี้สามารถทำได้เลยครับสร้างเป็นศูนย์กระจายสินค้าสร้างโชว์รูมรถยนต์รถจักรยานยนต์โชว์รูมสินค้าทางการเกษตรครับแปลงนี้จุดกระจายสินค้าสำหรับร้านค้าขายส่งขนาดใหญ่ครับทำโกดังและก็เป็นจุดกระจายสินค้าไปยัง ตำบลต่างๆร้านค้าร้านขายส่งครับแปลงนี้ก็เหมาะเลยทีเดียวครับแปลงนี้ครับเข้าตัวเมืองปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ17กิโลเมตรถ้าเราเปรียบเทียบจากโรบินสันปราจีนบุรีนะครับจากตรงนี้ไปโซนนิคมอุตสาหกรรม304ครับระยะทางประมาณ22กิโลเมตรถ้าคุณลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางประมาณ120กิโลเมตรจากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับ119กิโลเมตรไปชลบุรีครับเปรียบเทียบจากหาดบางแสน102กิโลเมตร ครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับพาคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายพื้นที่ตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี เนื้อที่8ไร่3งาน39ตารางวาครับขายยกแปลงอยู่ที่16ล้านครับ ทำเลติดถนนทางหลวงแผ่นดิน3078เส้นอำเภอประจันตคามไปอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับหากคุณลูกค้ากำลังมองหาทำเลประกอบกิจการประกอบธุรกิจครับแปลงนี้ลองแวะมาชมได้เลยครับทำเลได้ครับก็จะเหลือการพัฒนาสภาพพื้นที่ครับเช่นการถมการเคลียริ่งและก็ราคาที่เจ้าของที่เปิดขายครับ ซึ่งสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะครับทั้ง2อย่างธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการกดแชร์กดไลค์ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูง วันนี้ขอให้คุณลูกค้าทุกท่านครับคุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขครับ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินได้นองทองได้มาลูกค้าไหลมาเทมาครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ